สวัสดีค่ะ หมวกทีมสกรีนหมวกพิมพ์ลายนะคะ วันนี้มารีวิวกับงาน 5 แบบนะคะ 5 แบบแต่ว่าเป็นลายเดียวกันนะคะ มาจากทีมงานของ สวบ Fishing in Korea นั่นเองนะคะ แล้วก็อักษรย่อก็คือ SOB ค่ะ ที่เห็นตอนนี้นะคะ ชื่อทีมน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ จะเป็นการเล่นสีนะคะ เล่นสีแล้วก็เล่นตัวปลาด้วย ตัวปลาอันนี้เรียกว่าปลา อะไรนะ <laughs> เราไม่เคยรู้จักปลาอยู่แล้วก็ไม่แปลกค่ะ เรียกไม่ถูก แต่สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ ถ้าชอบปลาแบบนี้ก็แนะนำได้นะคะ ว่าปลาชื่อปลาอะไร เพราะว่าไม่รู้จักปลาเลยจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทีมงานสวบ ฟิชชิ่งนะคะ ก็งานหมวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 12 ใบนะคะ ที่พี่เขาสั่งเข้ามา แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยค่ะ สั่งงานมาน่าจะ 2 วันแล้ว 2 วันแล้วใช่ค่ะ แล้วก็เราก็พิมพ์งานให้นะคะ แล้วก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับใบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นหมวกลายพรางนะคะ หน้าหมวกเป็นสีดำค่ะ ด้านหลังเป็นตาข่ายลายพรางนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับศีรษะได้ค่ะ ทุกใบสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทั้ง 5 แบบเลย เพราะว่าพี่เขาสั่งมา 5 แบบ อันนี้คือลายพรางนะคะ ลายพราง แล้วก็ต่อมาก็มีลายพรางอีกค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นลายพรางอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าลายพรางใบนี้นะคะ ข้างหน้าจากเดิมที่ข้างหน้าเป็นสีดำนะคะ ก็จะเป็นลายพรางข้างหน้าเป็นสีขาว หน้าหมวกเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ตาข่ายอันนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ มีลายพรางอีก เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ เพราะว่าพี่เขาน่าจะเอาไปแต่งกับชุดง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะมีอีกลายพรางหนึ่งค่ะ แต่ด้านหลังต่างกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังใบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นลายพรางเลย เป็นลายพรางโทนเดียวกับหมวกนะคะ ส่วนด้านหลังของใบนี้นะคะ ที่เมื่อกี้เราดูกันก็คือด้านหลังจะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ แต่ว่าสามารถแต่งตัวแมทได้กับทุกชุดเลย เพราะว่าสีลายพรางค่ะ เขาเป็นสีพื้นฐานสีคุมโทนอยู่แล้วค่ะ ใส่กับสีอะไรก็ได้นะคะ ก็มีลายพรางทั้งหมด 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 อันนี้นะคะ หน้าขาว แบบที่ 2 ก็หน้าขาวแต่ข้างหลังเป็นสีดำ แล้วก็แบบที่ 3 หน้าหมวกเป็นสีดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีก 2 สีนะคะ ขยับขยับกันนิดนึง <laughs> อีก 2 สีค่ะ อีก 2 สีก็คือ หมวกใบนี้นะคะ ใบนี้จะแนวเท่เลย แนวเกาหลีแน่นอนนะคะ ก็คือหมวกจะเป็นสีขาวล้วนเลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ปีกหมวกตาข่ายด้านหลังนะคะ เป็นสีขาวหมดเลย ตาข่ายด้านหลังนะคะ ก็จะ ทำให้เราใส่สบายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะระบายอากาศได้ดี ก็จะได้ไม่ต้องร้อนมากนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ สำหรับใบนี้ก็เป็นหน้าหมวกสีขาวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าปีกหมวกนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ ก็จะเท่ๆหน่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบสีโทนสีดำนะคะ ก็ใบนี้ได้เลยค่ะ อยู่ที่ความชอบนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็ครบทั้งหมดแล้วค่ะสำหรับ 5 แบบ 5 แบบ 5 สไตล์นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคุมโทนหมดเลยก็คือเป็นคุมโทนด้วยสีขาวลายพราง แล้วก็สีดำนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบงานหมวกสไตล์นี้นะคะ ก็ลองมาดูงานพิมพ์โลโก้ของ SOB ซวบ Fishing ได้นะคะ ดูเป็นไอเดียเป็นแบบได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปแพ็คเตรียมจัดส่งให้พี่เขาก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ